โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ ก็อยู่กับเกม ROV นะออฟเฟอร์การอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาวันหนึ่งนะครับผมเนาะแต่ก็เราทำการรีวิวนะครับผมกับการที่มีกิจกรรม comeback อีกแล้วกับสกินของ Dimension Breaker Lauriel นั่นเองนะครับผมเนาะ เจ้าแม่แห่งอาจารย์ประจำโรงเรียน พร้อมตัววายร้ายแห่ง Dimension ครับผม บอกเลยครับว่าโคตรเท่โคตรสวย สวัสดีครับเจ๊ very good ครับผม นะครับ ก็กิจกรรมนะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะกลับมา rerun อีกรอบหนึ่งนะผมซึ่งครั้งนี้นะครับผมเนาะกิจกรรมเนี่ยเห็นได้ยินแวบๆมาว่า คล้ายๆกับสกินลิเลน่าครบรอบ แปด ปีเลยนะครับผมไอ้ร่างเวทมนต์อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งแนะนำก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับ มันจะมีช่วงตอนคูปองต้นเดือนนะครับผมสามารถนะผมเติมคูปองกี่บาทก็ได้ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็ได้ครับผมก็จะสามารถได้ชิ้นส่วนในการเอาไปสุ่ม สอง อันนั่นเองผลึก Dimension Breaker นะผมก็จะได้ช่วงวันที่ สอง นั่นเองนะครับผมเนาะและก็มีกล่องหนึ่งที่เข้ามานะครับผมเนาะกับกล่องของผลึก Dimension Breaker ซึ่งก็ขั้นต่ำเนี่ยกล่อง ยี่สิบเก้า คูปองเนี่ยจะได้ขั้นต่ำสองชิ้นแน่นอนแล้วผมก็จะลุ้นใน สาม ชิ้น ห้า ชิ้นหรือ สิบ ชิ้น นั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราลุ้นก่อนแล้วกันเนาะหรือหรือว่าได้ลดปริมาณในการสุ่มของสกิน Dimension Breaker ด้วยนะครับผมเรารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้กี่ชิ้นนะครับผมเนาะแต่ก็ สี่ ชิ้นถือว่าคงตัวครับผมเนาะได้พอดีพอดีเลย นั่นมันเป็นค้างๆวะ แหม delay นิดนึงครับผมเนาะไม่เป็นไร สี่ชิ้นครับผมเนาะโอเคถือว่าไม่เป็นไรครับผมนะ มาเดี๋ยวเข้าไปดูกิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่าครับผมนะกิจกรรมนะครับผมเนาะที่ผมบอกไปก็คือเป็นกิจกรรมคล้ายๆสกินเลน่าครบรอบ แปด ปีแล้วเพียงทำการเก็บชิ้นส่วนให้ครบ ห้า อันนะผมแล้วก็ทำการสุ่มทางนี้ทางซ้ายมือนั่นเองแล้วจะมีรูปขอบรูปโปรไฟล์นะผมเนาะคัมภีร์พิเศษ ห้า ชิ้นท่าเต้นแล้วก็ปุ่มโจมตี ซึ่งปุ่มโจมตีเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้หรือใครที่มีสกินแล้วสามารถซื้อแบบรวบรัดได้เลยในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูปองตะกี้นี้เลยนะผมมันมีอยู่ในในร้านค้าที่เขาบอกอยู่เนาะซึ่งนะครับสกิน Dimension Breaker ราคาการันตีสกินนี้เนี่ยไม่เกินอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย คูปองแน่นอนนะครับผมเนาะก็นะครับเก็บครบปีศาจให้ครบ ห้า ครั้งนะผมหรืออาจจะมีช่วงแจ็คพอตก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีที่ผมบอกคือ ห้า รางวัลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ โดยนะครับผมของตามในนี้เลยนะที่ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรารอลุ้นเลยด้วยกันนะแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรากดของฟรีก่อนแล้วกันนะก็ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเป็นกดของฟรีเนาะซึ่งแอนิเมชันอย่างนี้เท่ากับว่าไม่ได้นะครับผมเนาะต้องเป็นอีกแอนิเมชันหนึ่งนะผมถึงจะสามารถได้นะครับผมเนาะเป็นแอนิเมชันตอนที่โจมตีกับปีศาจนั่นเองนะครับหรือเราสามารถข้ามแอนิเมชันนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลยครับว่ามันจะได้หรือไม่ อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ครับผมเนาะ อันนี้คือชิ้นส่วนฟรีนะที่ผมได้มาเนาะ เปี้ยงยังไม่ได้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  จี เอ็ม มันยังไม่ให้แบบของฟรีอ่ะเออก็แค่ของฟรีอ่ะจะทำอะไรได้วะเอ้ยผมก็เสียคูปองนะพี่นะครับผมเอ้ยอิฟเน็ตถาวรว่ะเออลืมบอกไปครับผมนะกิจกรรมนี้ผมมันมีถาวรด้วยนะผมเนาะใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ครับผมลองมาลุ้นได้นะครับผม อ่ะฟรียังไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับผมเนาะ ฟรียังไม่ได้ครับผมจังหวะนี้เราลองลุ้นเกลือสักนิดหนึ่งแล้วกัน ไม่ต้องแสดงครับ ยังไม่ได้เลยว่ะแม่ บารมีดวงเกลือผมนี่มันจะมาหรือไม่มาวะเนี่ยอ่ะเพื่อรอเสียเวลาครับผมนะเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเรามีงบอยู่ที่ตะกี้นี้ผมก็เปิดไปห้าสิบแปดคูปองก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อย กว่าคูปองนั่นเองมาครับเริ่มเลยด้วยกันนะผมนะกับอีกสิบครั้งในลดราคาครั้งแรกสองร้อยสิบเก้าคูปองไปครับผม ยังไม่ได้ว่ะไอ้ยาเปิดมาก็ชวนเกลือเลยครับจังหวะนี้ว้าวุ่นเลยทีเดียวต่อไปครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองไม่ต้องแสดงอีกครับผม มาครับอ่าถ้าเอฟเฟกต์นี้คือมาแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม หนึ่งชิ้นส่วนแล้วนะครับไปครับผมเนาะชิ้นส่วนแรกเราจะได้เลยหรือไม่กับ skin ถาวรนะผมได้หรือไม่ครับจังหวะนี้ โอ้โหมึงให้คัมภีร์พิเศษห้าอันล่าสุดมีกิจกรรม skin อาร์ พี แอล มาผมนี่ต้องรอสุ่มอีกใช่ไหมเนี่ยถามจริงเถอะมาครับจังหวะนี้ครั้งที่สองหาให้เจอครับผมยังไม่ได้เลยว่ะโอ้โหดวงจะเกลือจริงๆมาเราใช้ของฟรีแรกไปนะครับผมจังหวะนี้ อ่าของฟรีได้ครับผมเนาะครั้งที่สองมาแล้วจังหวะนี้ไปครับลุ้นเลยครับได้หรือไม่ครับ ได้หรือไม่ รูปโปรไฟล์ครับแม่ ไอเราก็ว้าวุ่นเลยจริงๆครับผมเนาะเนี่ยมันเรียงทีละขั้นจะบอกแล้วว่าไอชิ้นสุดท้ายนี่ผมต้องได้แบบเรียงขั้นลำดับใช่ไหมเนี่ยถามจริงเถอะ จังหวะนี้ยังไม่ได้ครับผมโอ้โห เกลือไปไหนวะจังหวะนี้มาครับลองอีกรอบหนึ่งครับผมเนาะ อ่าได้ครับผมตอนนี้ครั้งชิ้นที่ส่วนที่สามละ สวยงามครับผมเนาะชิ้นที่สามได้เลยหรือไม่ครับจังหวะนี้เปี้ยง ท่าเต้นครับผม แม่เกลือจริงๆว่ะจังหวะนี้ มาครับชิ้นที่สามมาแล้วมันเหลืออีกสองชิ้นผมไม่น่าจะเหมานะ จี เอ็ม มันไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะ ไปครับของเกลือฟรีอีกหนึ่งอันนะผมนะไปครับผมจังหวะนี้ยังไม่ได้เลยว่ะ จี เอ็ม ครับผมหมดไปหลายกว่าพันกว่าคูปองแล้วครับผมต้องการรอเรียก Dimension Breaker เอา refresh ใหม่อีกปะโถโอ้โห โอเคครับมาแล้วต่อคูปองก็หายเอาหายเอานะผมตอนแรกมี สี่พันสี่ร้อย ตอนนี้เหลือ สามพัน ตอนนี้หมดไป หนึ่งพันสี่ร้อย คูปองครับผมจังหวะนี้ไปครับครั้งที่สี่ได้เลยหรือไม่ ยังไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยมันยังไม่ได้เลยว่ะเดี๋ยวบอกผมจะไม่เกินมันบอกไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหม ขอ สี่พัน ได้ไหม สี่พัน แบบคุ้มๆเลยอ่ะเอาได้ไหมจังหวะนี้ครั้งที่สี่ครับยังไม่ได้ ครั้งที่สองครับยังไม่ได้เลยปฏิโทนี่ มาครับกดของฟรีต่อจังหวะนี้ มึงยังไม่ให้กูอีกไอ้แม่งเฮ้ย โอเค เอ้ยใจเย็นๆต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเข้าไว้ มาครับ สองพันสี่ร้อย กว่าคูปองตอนนี้ที่เหลืออยู่จะเติมเพิ่มหรือไม่เติมก็ต้องรอลุ้นกับคันที่สี่ครับผมยังไม่ได้แล้ววะโอ้ แม่ง ลุ้นลุ้นเอานี่ก็ลุ้นสุดความสามารถนะลุ้นสุดความสามารถนะอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มอีกรอบหนึ่งครับผม มันยังไม่ได้เลยว่ะมันยังไม่ให้กูเลยยังไงวะเนี่ยกูถามจริงเถอะ โอ้โห skin ฟรีก็เพียบเลยผมขาดอะไรไปบ้างวะเนี่ยมาจ้ามีแล้วลิกเตอร์มีแล้วฟอร์เรนมีแล้วมาจ้า skin อาฮีโร่ลิกเตอร์ก็มีโอ้โหของฟรีก็เพียบจัดเลยว่ะเอาตรงนะไอของฟรีพวกเนี้ย นั่นแหละครับใครสายมือใหม่อ่ะคุ้มบอกเลยว่าคุ้มแน่ๆนี่ของฟรีไม่ได้เลยเนี่ยถามจริงยังไม่ได้เลย สุ่มไปอีกสี่ครั้งครับผม ยังไม่ได้เลยว่ะโอ้โหพี่ครับพี่ครับพี่จะพี่จะเกลือขนาดนี้ไม่ได้นะตอนนี้พันแปดกับคูปองตอนนี้ โอ้โหครั้งที่สี่มันออกยากจังวะเฮ้ยครั้งที่สี่พี่ออกยากจังจังหวะนี้ โอ้โหของฟรีก็ยังไม่ให้อะผมพยายามจะกดแบบทีละนิดทีละน้อยแล้วก็แบบเออเผื่อมันได้แบบช่วงระวาของฟรีสักรอบนิดนึงนั่นก็ยังดีนะ ปฏิโทยังไม่ให้เลยครับพันหกร้อยคูปองครับโอ้ยกี่คูปองแล้ววะ สามพันสองพันกว่าสองพัน แปดร้อยกว่าคูปองแล้วครับจังหวะนี้ พี่ครับพี่เอาเถอะครับโอ้โหมันไม่ให้กูเลยวะ ครั้งที่สี่นี่มันจะเกลือดวงเกลือไปไหนวะเนี่ยถามจริง ได้หรือไม่เออมาสักทีแต่ครั้งเนี้ยมันไม่น่าเรียงลำดับแล้วมั้งผมว่าต้องข้ามข้ามลัดปุ่มลัดทางลัดแล้วแหละดูทรงแล้วไปจังหวะนี้ Dimension Breaker ตรงมามาเดี๋ยวนี้โอ้โหปุ่มโจมตีไม่งเอ้ย เหมาว่ะ เหลือพันกว่าคูปอง งานเข้าผมแล้วจังหวะนี้ สี่พันสี่ร้อย คูปองมันยังไม่พอใช่ไหมช้า จี เอ็ม มันยังไม่พอใช่ไหม ผมว่าสุ่มวันอีก สามสี่ ครั้งน่าจะหมดแล้วล่ะดูทรง มาครับสองเจ็ดเก้าคูปองมันยังไม่มาว่ะมันยังไม่มาเรตติ้งนี้คือแบบ โอ้โห สุดๆไปเลย มาจังหวะนี้ของเกลือไม่มาอีกโอ้โห ของเกลือที่ได้ของฟรีแลกกันไปได้ เจ็ดครั้งครับผมจังหวะนี้ โอ้โหพี่ก็ดีดนิ้วเกินพี่เอาเอฟเฟกต์มาทางแบบชมชมปีศาจหน่อยดิ อ่ะผมลองอีกรอบนึงเผื่อมันได้ตรงนี้ไม่ได้ว่ะหรือว่าผมไม่กดค่าแอนิเมชันดีวะไอ้กดค่าแอนิเมชันดีวะ เผื่อมันได้โอ้โหแต่มันไม่พอว่ะอ่ะผมกดของฟรีสักนิดนึงครับผมเนาะ ยังไม่ได้สักนิดนึง มันยังไม่ให้ผมเลยผมว่าต้องผมว่าต้องไปเติมอีกรอบหนึ่งมาดูทรงแล้วมาเดี๋ยวผมขอไปเติมเกมสักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา มาเติมไปอีกเพิ่มเป็นมูลค่าแปดร้อยสี่สิบหกคูปองมาดูดิมันจะได้ไหม ไปเริ่มเลยครั้งที่หนึ่งครับผม โอ้มีลูกแก้วเพิ่มเพิ่มเข้ามาด้วยฮะ อ่าตอนนี้ห้าร้อยหกสิบเจ็ดคูปองเรากดสุ่มฟรีสักนิดหนึ่งได้ไหม โอเค ลูกแก้วไม่เอาครับไปครับจังหวะนี้ ยังไม่ได้ว่ะ มันต้องหมดเท่าไหร่วะถึงจะได้วะเนี่ย กูถามจริง สักรอบหนึ่งครั้งครั้งที่สองครับ เออ มาสักที แล้วหมด ยังไม่ขอเรียกว่าอะไรนะผมเติมไปเพิ่มอีกหกร้อยมูลค่าอาจจะเพิ่มอีก แต่ว่าไม่ถึง ห้าพัน คูปองครับ ผมคำนวณไว้แล้ว มาครับจังหวะนี้มาสักทีครับ skin ของ Dimension Breaker Lauriel มาแล้วครับ โอ้โห แม่งเลยเจมเหมาว่ะ สุดยอดนะครับ ยินดีด้วยครับผมได้ skin Lauriel Dimension Breaker ครับผม มาครับรับเลยแล้วกัน ส่วนของฟรีก็ เออ มันเหลือว่ะ <laughs> มันเหลือว่ะ ไม่เป็นไรครับผมเนาะถือว่าเหลือไว้ดองไว้ก็ฟรี มาครับจังหวะนี้ก็มูลค่าในการสุ่ม skin Dimension Breaker ของ Lauriel ตามตรงนี้นะครับ ตามตรงนี้นะไม่เกิน ห้าพัน คูปองนะครับผมนะ ใครที่ดวงดีก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูของรางวัลก่อนแล้วกัน มีคัมภีร์พิเศษ ห้า อันของเกลือรูปโปรไฟล์ Dimension Breaker Lauriel แล้วก็ท่าเต้นนะครับผมนะ เดี๋ยวเราซ้อมพร้อมใส่เลย แล้วก็ปุ่มการโจมตีครับผมนะ ใครที่ได้ก่อนนะครับ ก่อนปุ่มปุ่มโจมตีเนี่ย ก็สามารถซื้อในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูปองได้เลย และที่สำคัญครับกับ skin Dimension Breaker ของ Lauriel ครับผม
無知です。これこそあなたたちを支配する力なのです。
โอ้โห เจ๊ครับ เจ๊หมดมูลค่าไปเยอะนะ ผมยอมใจจริงๆว่ะ เจ๊หมดขนาดนี้ไวโอจะขนาดไหน อ่าครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บคอลเลกชัน Dimension Breaker เหลือตัวสุดท้ายแล้ว เหลือไวโอรอ rerun นะครับผมเนาะ แล้วก็ตัวละครของ Dimension Dimension Breaker Wall Han ด้วยนะที่จะเข้ามาในเร็วนี้นะครับผมเนาะ แต่ไม่รู้จะเข้าตอนไหนก็ชุ่มเข้ามาแล้วกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะสำหรับการรีวิว Dimension Breaker Lauriel นะครับ ต้องขอตัวกันลาไปก่อนใครชอบมากกดไลค์กด Subscribe รีบกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกันลาไปก่อน See you again next time bye bye ครับผมเจอกันใหม่ครับสำหรับการสุ่มครั้งต่อไปครับผม
いつの日かあなたたちも同じようにアキラ様の後を追うことになるでしょう。